มันอดใจบ่ไหวครับผม นี่นะ เบิ่งขวยมันดูครับนี่ นี่ขวยโกยใหม่ๆ เลยครับนี่ นี่ นี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ นี่ โอ้โห อยู่แน่นอนเลยแบบนี้ อยู่แน่นอน นี่ครับนี่ นี่ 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 ฮอยโกยครับนี่ นี่ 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 ที่ช่างจ่อยเห็นไว้นี่ ช่างจ่อยสิใส่ไว้นี่เลยครับนี่ ฮอยโกยแหลกเลยครับนี่ แถวนี้ก็แหลกเลยนี่ นี่ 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 เห็นบ่ครับ เอา กับเสียแล้วครับ กับเสียแล้ว กับเสียแล้ว หลังนี้กับเสียแล้ว เอาเฮ้ย กับเสียอีกแล้วครับ ฮะ นี่ช่างจ่อยใส่ไว้นี่ นี่ นี่ ที่ถ่ายให้เบิ่งหมู่บ้านครับ กับเสียอีกแล้ว สวัสดีครับ พบกับผมในช่องช่างจ่อยครับผม มื้อนี้ก็พาออกมาหาอยากหากินคือเก่าครับ มาใส่เบ็ด เจอ <laughs> ขวยหนูอยู่สามหม่องครับ ช่างจ่อยก็เลยกลับไปเอากับเหล็กมา มันเป็นคลิปคาบเกี่ยวกับใส่เบ็ดแหละครับ ก็สิยามเบ็ดไปพร้อม แล้วก็ใส่หนูไปพร้อมครับ แต่สิแยกเป็นคนละคลิป ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ แต่ลงคลิปเดียวช่างจ่อยว่าย่านมันยาวโพดครับ นี่ นี่คลิปใส่หนูเฮาก็สิมาในเหยื่อหอยครับ ช่างจ่อยเอากับมา 10 หลัง เป็นกับโมดิฟายครับ เอามา 10 หลัง แล้วก็มีฝรั่งจิ๋ว นี่ครับ เอาฝรั่งจิ๋วมาสองหลัง แต่บ่รู้ว่าสิใส่ได้เบิดหรือเปล่าบ่รู้นะครับเนาะ ฝนก็ตกลิ้นๆ ฟ้าก็มืด แต่หากมันอดใจบ่ไหวครับผม อดใจบ่ไหว <laughs> เห็นขวยมันงามครับ ไป เดี๋ยวไปใส่กันก่อนครับ เดี๋ยวฝนสิตกก่อน ไปครับ ช่างจ่อยใส่เบิ่งขวยมัน เบิ่งฮูมัน ฝนก็ตกลิ้นครับ เบิ่งในน้ำนะ ยิบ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 นี่ครับ ฝนตกลิ้นอยู่ครับนี่ จักสิเป็นจังได๋บุเนี่ย แต่ว่ามันอดใจบ่ไหวครับผม นี่นะ เบิ่งขวยมันดูครับนี่ นี่ขวยโกยใหม่ๆ เลยครับนี่ นี่ นี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ นี่ แล้วพูนขวยหนึ่งครับ พูน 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 นี่ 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 แล้วก็นี่ขวยหนึ่งครับนี่ นี่ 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 นี่ครับนี่ ใหม่ๆ เยี่ยมๆ เลยครับนี่ นี่ เดี๋ยวช่างจ่อยสิใส่ไว้นี่เลยหลังหนึ่งครับนี่ นี่ ฝนตกมาแป๊บเดียวหยุดเลยครับ ยังบ่ได้ไปใส่อยู่ หัวใส่กลับได้หลังหนึ่ง บักหอย เดี๋ยวเฮาทุบจักหน่อยครับ นี่ครับ ทุบเพราะมันแตกจักหน่อยครับ แล้วก็ใส่ เสียบใส่รถ <laughs> ฝนเอียงก็บ่จักดีครับ ที่มันบ่ตกนะครับเนาะ นี่ช่างจ่อยว่าสิย่างเข้ากระท่อมแล้วเมื่อกี้นี่ นี่ครับ โอ้ ลืมไปครับ ช่างจ่อยเอาน้ำยากันมดมานำครับ ลืมบอก นี่น้ำยากันมดช่างจ่อยครับผม สีโลด สองสามปืด นี่ ฉีดน้ำยากันมดแล้วก็วางปากฮูเลยเหรอครับนี่ นี่ อ๋อ หลังนั้นก็ปากฮู หลังนี้ก็ปากฮู ลองเบิ่งครับ มันสิอยู่ฮูใด โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม รอลุ้นกันมื้ออื่นครับผม โอ้ย แดดเปรี้ยเลยครับนี่ นี่ นี่มาถึงจุดที่สองครับที่ช่างจ้อยเห็นไว้นี่ นี่ก็ฮอยโกยครับ นี่ฮอยโกย นี่ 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 เด้อ เด้อ ช่างจ้อยเบิ่งฮอยโกยใหม่ๆ ช่างจ้อยเห็นอยู่ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ก็ฮอยโกยครับนี่ แต่ว่าช่างจ้อยสิใส่ไว้ทางนี้ ช่างจ้อยสิใส่ไว้ทางนี้นี่ นี่ นี่ เหมือนฮอยมันนั่งคือหยังครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ นี่ครับ เหมือนฮอยมันนั่ง ช่างจ้อยสิใส่ไว้นี่ ครับผม มาเบิ่งจุดนี้กันครับ โอ้โห อยู่แน่นอนเลยแบบนี้ อยู่แน่นอน นี่ครับ นี่ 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 ฮอยโกยครับนี่ นี่ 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 ที่ช่างจ้อยเห็นไว้นี่ ช่างจ้อยสิใส่ไว้นี่เลยครับนี่ ฮอยโกยแหลกเลยครับ นี่ แถวนี้ก็แหลกเลยนี่ นี่ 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 เห็นปะครับ นี่ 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 โอ้ แต่มั่นใจตรงนี้มากกว่าครับนี่ เหมือนฮอยมันมานั่งโกยครับ ใหม่ๆ เลย เอี่ยมๆ เลยครับ นี่ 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 โอ้ ครับผม ช่างจ้อยสิใส่ให้เบิ่งหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายนะครับนี่ บักหอยหน่วยมันใหญ่ ช่างจ้อยเอาแต่หัวมัน เสียบเลย ขาดไม่ได้ครับ น้ำยากันมด นี่ ไปลูกครับ นี่เป็นไง ละ หมานหมานเด้อ หมานหมานเด้อ อาจจะผูกไว้จักหน่อยครับผม ครับผม ตอนนี้ช่างจ้อยก็ได้ใส่กับเรียบร้อยครับผม แต่ใส่บ่เบิด เหลือหลังหนึ่ง ใส่ได้เก้าหลังครับ แล้วก็ฟาลันสองหลังครับผม โอ้ ฮอยโกยมีแต่งามๆ ครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันว่าสิมีแต้มมีโตบ่ ครับผม มื้ออื่นมาลุ้นกันครับ คืนนี้บ่ได้ยามครับ มาคนเดียว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับผม พาออกมายามหนู ที่ใส่ไว้กับวงเดือนโมดิฟายเก้าหลัง กับฟาลันสองหลังครับผม หมู่บ้านนี่ หลังจากที่ช่างจ้อยมาใส่เบ็ดนะครับ เห็นฮอยมันไว้ ช่างจ้อยเลยกลับไปเอากับมาใส่ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจังไดนะครับ ฮอยโกยใหม่ๆ จังสิครับ น่าลุ้นอยู่ครับผม ไปครับไป จุดแรกนี่ก็ใส่ไว้สามหลัง สามหลัง มีฟ้าลั่นหลังหนึ่ง สิเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งครับผม เหยื่อบักหอยกับน้ำยากันมดเฮาครับ ฮอยโกยใหม่ๆ ช่างจ่อยถ่ายให้เบิ่งมื้อวานนะครับเนาะ เป็นอย่างไร จะได้ใส่ถุงหมานหรือเปล่า หนูนานี่มันสิเอาน้ำยากันมดเฮาบ่เนาะ เด้อ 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 เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด หลังนี้เป็นจั่งใด เอ้า กับเสียแล้วครับ กับเสียแล้ว กับเสียแล้ว หลังนี้กับเสียแล้ว เอาละเว้ย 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 เดี๋ยว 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 ใส่ละ ใส่ละ กับเสียแล้วเว้ย กับเสียแล้วเว้ย เป็นจั่งใดเนาะ เป็นจั่งใดเนาะ กับเสียแล้ว กับเสียแล้ว ใส่ละ ผูกไว้อยู่เด้ เมื่อวานนี่ก็ได้ เบิ่งกันดู เบิ่งกันดู เบิ่งคักๆ เบิ่งคักๆ เดี๋ยว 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 โอ้ ลั่นพลาดครับผม ลั่นพลาดคือแบบใดนี่ คือมาค้างอยู่เทิงพี้ โอ้ อีหยังวะ โอ้ย เอ้า น่าเสียดายครับผม โอ้ ฮะ โอ้ อุตส่าห์ว่าดักเน้นๆ ครับผมนี่ มา เบื้องหลังนี่ สงสัยหนูตัวเดียวแล้ว เงียบปิดเลยนี่ นี่ นี่ครับนี่ ห่วย ฟ้าลั่นกันลั่นครับนี่ นี่ นี่ฟ้าลั่นกันลั่นแต่บ่ถืกครับนี่ เอ้า เออ เป็นไปทั่วแล้วมื้อนี้ ครับผม เฮาก็มาถึงจุดที่สองที่เฮาใส่หนูไว้ จะเป็นยังไง จุดแรกพลาดไปแล้ว โอ้ บ่น่าพลาดครับผม น่าเสียดายมากเลยครับ จุดสองนี่สิเป็นยังไงบุนี่ เอาเฮ้ย กับเสียอีกแล้วครับ ฮะ นี่ช่างจ่อยใส่ไปนี่ นี่ นี่ที่ถ่ายให้เบิ่งหมู่บ้านครับ กับเสียอีกแล้ว อยู่บ่น้อ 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 เคาะกะลาให้มันดีใจอีกแล้วมั้งนี่ เอ้า เสือกอยู่นี่สินี่ เอาถึงเป๊ะเลยเฮ้ย โอ้ย หลุดอีกครับนี่ นี่ โอ้ย มันเป็นอีหยังวะ บ่อยู่ครับผมนี่ เอ้ย ช่างจ่อยขอเก็บก่อนครับผม โอ้ หลุดครับผมนี่ มันเอานิ้วเขี่ยครับนี่ ถืกเล็บมันอยู่นี่ เออ นี่ครับ แม่ น่าเสียดายครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ จุดนี้อีกสองหลัง ช่างจ่อยว่าสิเป็นหนูตัวเดียวกันนั่นแหละ เออ บ่น่าพลาดครับผม เออ บ่ใส่กันสองตัวเลยที่นี่ มันคือเป็นจังซี่เนาะ เป็นจังไดล่ะหลังนี่ อันน่ะ หนูตัวเดียวกันแท้ๆ ครับนี่ เงียบกริบครับหลังนี่ น่าเสียดายครับ ได้แต่เล็บ เออ เป็นจังได อันนี้ใส่อยู่นอกๆ นี่ครับนี่ ฮอยมันโกย จะเป็นเยี่ยงไร โอ้ มันคือเป็นจังซี่อีกแล้วครับนี่ ฮะ นี่ครับนี่ โอ้ย ลั่นพลาดอีกแล้วครับนี่ โอ้ย น่าเสียดายครับผม โอ้ย บ่สั่นก็สามแต้มเลยที่นี่ โอ้ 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 เอา ช่างจ่อยขอเก็บก่อนครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม จุดนี้อีกสี่ห้าหลัง มีฝาลั่นหลังหนึ่งครับ ใส่น้ำหนองน้ำนี่ เป็นยังไง เออ เงียบปิดครับ บ่ลั่นนี่ โอ้ บ่น่าพลาดครับ พลาดสามหลัง โอ้ บ่น่าเชื่อครับผม รุ่นหลังนี่หลังที่ช่างจ่อยถ่ายให้เบิ่งหมู่บ้าน ฮอยโกยสวยๆ ครับหลังนี้ จะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไร เสียไหมกลับ เสียไหม เสียไหม โอ้ เงียบกริบครับ ฮอยโกยสวยๆ เงียบกริบ นี่ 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 ไปลุ้นหลังข้างๆ กันดู จะเป็นจังได มันมาอยู่หลังนี้เลยบ่ โอ้ หลังนี้ก็เงียบกริบครับผมนี่ นี่ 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 ครับผม ไปลุ้นหลังสุดท้ายกันครับ โอ้โห บ่น่าเชื่อครับ ลั่นพลาดไปสามหลัง ตรงจุดเมื่อกี้นี่บ่ลั่นครับ บ่น่าเชื่อครับผม ไปดูหลังสุดท้ายสิ จะเป็นอย่างไร อิหยังหั่นนะ โอ้ อีกแล้วครับผม อีกแล้ว ลั่นพลาดอีกแล้วครับนี่ โอ้ นี่ครับนี่ อีหยังคือเป็นจังซี่ครับ โอ้ ครับผม โอ้ บ่น่าเชื่อครับผม งานพลาดสี่หลัง โอ้โห นี่ช่างจ่อยก็เบิ่งเบิดแหละ บ่ได้พอโตครับ อื้อหือ หมายยังสวย บ่ซั่นละสี่แต้มนะครับนี่ โอ้ จังซี่ครับ หาอยากหากินเนาะครับเนาะ โอ้ย ช่างจ่อยขออนุญาตลงนะครับเด้อ ดักหนูนะ ยามนี่มันฉลาดครับ มันฉลาด มันบ่คือยามไอ้เกี่ยวข้าวนะครับเนาะ หน้าฝนมันฉลาดเลย โอ้ มันเอานิ้วเขี่ยกินครับ มันได้แต่เล็บมัน โอ้ ฉลาดไป เดี๋ยว ข้าวเหลืองเจอกัน เอา สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปส่ำนี้แล้วครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ